มาเบิ่งงัวผู้ครับมีแต่งัวโตเมีย
บอกว่างานว่า39
อันนี้ราคาไหนนี่ราคาไหนนี่
ราคาบ่ขายดอก
อันนี้ราคาบ่ขายตัวไหนขาย
ขายตัวขาวตัวเดียว
ตัวขาว ตัวขาวหน่อยหนูนะ
โอ้ยบ่มีตัวขาย
มันมีตัวขายเลย
มีแต่ตัวพูนเลยนะคอก มันตัวเมียบ่มีตัวขายดอก
มาดูงัวเฉยๆครับไม่มีตัวขายดอก
ตัวขาวนี่
มีแต่หนังนะ
ส่งไปดูเลยนี่
ขาวหน่อย นี่ทองแล้วครับยีออกแล้วครับได้6 เดือนแล้ว